Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้มาสอนกีตาร์กันอีกแล้วครับ เนื่องจากว่ากลุ่ม BlueGrass เขามีการรวมตัวกัน แล้วก็มีการแจมกัน ทีนี้เขากำหนดเพลงมาว่าเพลงนี้ของ Tony Rice นะครับ ชื่อว่า Red Hair Boy นะครับ เป็นเพลงแนว BlueGrass ทีนี้เพลงนี้เล่นคีย์ A นะครับ ความเร็วก็บอกมาเลยนะครับว่าต้อง 100 BPM ก็คือจังหวะประมาณนี้ ทีนี้เวลาเราจะไปแจม เราจะทำยังไงคีย์ A เพลงนี้เขาคาดคาโป้ช่องที่ 2 ถ้าเกิดว่าเราเล่นสายเปิดนะครับ แล้วก็เล่น G เนี่ย ทีนี้ สำหรับคนที่เล่นคาดคาโป้เขาก็จะเล่น คือเล่นแบบนี้คือสายเปิด ทีนี้ถ้าเราไม่เล่นสายเปิด เราก็เล่นคอร์ด A ทั่วไป ทีนี้สเกลล่ะครับสเกลเราใช้อะไรได้บ้าง เราดูเลยนะครับ ถ้าว่า A เนี่ย A ต้องเป็น A major A B C D E F เนี่ย นับไปเลย A major ก็ถ้าไม่รู้ก็ไป C ครับ C D E F G A B C A major ก็เหมือนกัน ก็คิดว่าเป็น C D E F G A B C ไล่สเกล A major ให้ได้ก่อน ถ้าคนที่เล่น BlueGrass เขามักจะใช้ A pentatonic scale ก็คือ 1 2 3 4 5 เนี่ยนะฮะ ก็คือ โน้ต 5 ตัวในคีย์ A นะครับ เหมือนกับ F sharp minor นี่คือคีย์ A แล้วเราใช้อะไรอีกได้บ้าง position อื่นตรงนี้ก็ได้ นี่คือ A นะครับ โดเรมีฟาโซลาทีโด เราก็ไล่มาที่ A ครับ A จริงๆก็คือไล่สเกล C นั่นแหละ แต่ตำแหน่งที่เราเล่นเป็น A มันก็จะได้เป็น A major scale ถ้าเป็น A pentatonic ก็โน้ต 5 ตัวเหมือนกัน อันนี้พื้นฐานที่ผมสอนไปค่อนข้างจะบ่อยนะครับ เอาละคราวนี้เรามาดูว่าแล้วเราจะ โซโล่สเกลอะไรได้บ้าง A แล้วนะ A major แล้ว ก็ต่อมาก็เป็น D ในคีย์ A เนี่ยมีคอร์ด D อยู่ด้วยนะครับ ก็คือ D เนี่ยก็เราสามารถใช้เป็น D D Lydian นะ นี่คือ D Lydian นะ และ E ล่ะครับ E เป็น E Mixolydian เอาแค่นี้ก่อน ฉะนั้นสรุปนะครับเราจะได้สเกลตัวแรกคือ A major scale ตัวที่ 2 A pentatonic scale ตัวที่ 3 คือ D เนี่ย Lydian ตัวที่ 4 คือ E เป็น E Mixolydian เอาละครับทีนี้ถ้าเราจะเริ่มโซโล่แล้วก็ลองเปิดเพลงดู เอาเริ่มเลยนะฮะ A major เห็นไหมครับ นี่ก็คือ A นะครับ ตรงนี้บ้าง คราวนี้เวลาเราโซโล่เนี่ยนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมให้ดูคือผมเล่นโน้ตลงไปอย่างนี้อย่างเดียว คราวนี้เวลาท่านฝึกท่านอาจจะเล่นก็ได้นะครับ หรือว่า อยู่ที่ว่าเรามีความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับ เอาคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราลองรวมๆซิว่าเอาสเกลอื่นๆด้วย เห็นไหมครับ อันนี้ผมพยายามใช้สเกลที่เล่าไปเมื่อสักครู่ แต่ทีนี้เวลาเราเล่นเนี่ย ถ้ามันเป็นสไตล์ดนตรีแบบไหน สำเนียงก็จะออกไปแบบนั้น เช่น bluegrass ทำยังไงให้มันเป็น bluegrass ก็ต้องไปแล้วแต่ใครถนัดนะฮะ อย่างคนที่ bluegrass เองเขาก็จะเล่นสำเนียง pentatonic scale ก็จะเล่นเป็นแบบนี้โน้ต5ตัว ซึ่งจะออกเป็น bluegrass หรือการเว้นจังหวะต่างๆนะครับ ส่วนคนที่เล่นแจ๊สเล่นบลูเล่น Rock เนี่ย มันก็จะมีการเว้นจังหวะของโน้ตแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นที่ผมแนะนำเนี่ยเขาเรียกว่า พื้นฐานของสเกล ส่วนที่เราจะให้ไปถนัดกับแนวไหนยังไงเนี่ย ก็ลองไปเขาเรียกว่าไปจับจุดมันให้ได้ เช่นบลูมีสำเนียงยังไง ไอตัวแจ๊สมีสำเนียงยังไง หรือไอตัวต่างๆเนี่ยมันจะมีรูปแบบไหน ฉะนั้นตรงเนี้ยเราอาจจะต้องไปศึกษาของดนตรีแต่ละแนวนะครับว่าเอาละแนวนี้เขาเป็นแบบนี้นะฮะ เอ้าลองไปฝึกกันดูนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้าง ผมใช้พื้นฐานของสเกลและก็โหมดเมื่อสักครู่เนี่ย ให้ดูนะครับ และลองไปฝึกกันนะฮะ